อืม
อะไรเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใจใช่ละ
ใกล้ ใกล้เลยโอ้โห
โด
โตไหม
ดูหรือสูบก็ไม่รู้
สูบ
แต่ว่าใหญ่รู้แต่ว่าใหญ่
โอ้ ใหญ่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ไอ้โดเชื่อผมนี่
เฮ้ย สูบสูบ สูบใหญ่ สูบใหญ่มากเลย ขาว
ตัวขาว
สูบ
นึกว่าไอ้โด
อืม
ดึงไป
โอ้โหไซส์สามเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยพี่มีคู่
ไม่พูดเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีคู่มีคู่
อืมอืมโอ้ รุดได้เดี๋ยวก่อนนะ ขึ้นนะ รุดอะ เออ
โอ้ย คู่ตัวเริ่มเลย
โอ้มันอย่าตายอ่ะ
เหยื่อมันเบ็ดมันข่อยบนเนี่ย
ฮะ
โอ้โหคู่ตัวใหญ่มาก
เนี่ย
เห็นไหมว่ายคู่กันเลย
ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
ใหญ่น่าจะสามโล
สามโลครับตัวนี้ อ่าไซส์สามครับตัวนี้ครับ อืม
สุดยอดนะครับ
ครับ
กระชากแล่เรือนะครับคันจิกเลยนะครับ
อืม
นึกว่าหลุดมือ
ถูก รุดแล้วมั้ง อย่าเพิ่งเข้าใกล้นะ อืม รุดละ อืม
มันสวย
โด เบา โดเนี่ย
สูบ
โอ้โห
สูบสูบ อะไรวะเราไม่โดนเลย
เมลม่วงไม่ฮีเมื่อกี้ก็
เออพูดเลย เออ โอ้
ครับ
อืม อืมกระต้อยอีกแล้ว
แล้ว ถ้าไม่งั้น
ไปไป กันเล่นกัน เอาเลย
ผมโทรให้ ใหญ่ เล่นแรงเลยโดกัดหางมือ
นะ ดูผมมาจากไหนไม่รู้กัด มามามานี่เลย ได้ยังหาย
แขกก็คือสูบตัวเล็กๆอะโดกัดครึ่งเลย จะขึ้นเรืออยู่แหละ แรงมากแต่สูบไม่โดน
แรงดีจังวะ
ขันน่องนะโอ้โห
เอ้า
ไม่ได้เนี่ยกว่ามันไปจนเนี่ย
เอ้า
ชิวอืม โอเค ป้อนกับขีดกิโลครับ อืมอืม
โดน
โอ้โอ้
บอกแล้ว ผมไปดักแถวนั้น
อ๋อ
ดีนะผมจอดอยู่ฝั่งนี้
ออโต้ โอ้ติด
ต้องต้องออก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 
เดี๋ยวหน้า
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวหน้า
อืม
คือตรงไหนนี่
ขวา
ข้างในเหรอ
นี่ โอ้รู้แล้วอืออัดคลิปก่อนปลาคู่ครับ ปลาคู่ครับ
ไอ้นี่เยอะเท่าไหร่มั้ง
ปลาคู่อือหือปลาคู่
ไอ้ใหญ่เท่าไหร่
แต่ก็ใช้ได้
อืม
จอดไว้นี่กันเนาะ
อืม
อย่างนี้ด้วย โอ้ดู ตัวเล็กตัวน้อย แค่นี้ก็แรงเยอะเหมือนกันนะ
โดน
โอ้หลุดพอดี
หลุดพอดี
นี่เลยใส่ใน
จริงๆเลย
โดนครับ ปลาคู่ปลาคู่
ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับ อ๋อ พอพอเล่นได้
ยกได้กะยกได้
ได้ได้ ได้
พอได้อยู่
อืม ขำกัน ขำกัน ติดก่อน ดูละ โอ้โหโหตัวใหญ่อยู่ โอ้
หิวงั้นเลยพี่
มันดีคอย
ไม่ตักเลย
อืม
เก่า เก่า
ทิ้งดิ่งใส
โอ้ไม่ใช่มั้ง
สายไปเรื่อยๆเลย
ไม่ใช่สุกแล้วมั้งงั้นน่ะ
สูบสูบ
กระสูบกระสูบ
สูบ
โอ้ตัวใหญ่กว่าเก่าอีก ใหญ่กว่าเก่าอีก ตัวเมื่อกี้
ทิ้ง
เอาเอา ไป ทุกน้ำ
ทิ้งดิ่ง โอ้ไปเรื่อยๆเลยนึกว่า
โอ้ตัวเมื่อกี้พี่
นะ
อืม อืม
อย่าพึ่งนะ
ตัวเมื่อกี้เนี่ย เต็มเต็มปาก
อืมโอ้อย่าหลุดอย่าหลุด
เอ้า
โอ้
เอาใคร
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ
มีต้องหยกเหรอ
อืม
เออ
อืม
ไม่ใช่นะครับ เอากันนะ
เยอะไหม โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่วิ่งใหญ่ด้วย
ใหญ่
โดป่ะ น่าจะเป็นไอโดพี่ดึงอย่างนั้นอะ
สูบสูบ
โด
โดนเลย สูบไหม สูบสูบค่อยค่อยค่อยเล่นกัน
อันนี้พี่เดี๋ยวไป
อืม
โดนขอเดียวด้วย
เล่นกันก่อน เล่นก่อนนะไม่เฮ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเบาๆไป
ไปไป อือหือ
อืม
ใหญ่ด้วย
นี่
ไม่ใช่ตัวเล็กเลย โอ้โห
เนี่ยไซส์ไซส์ขนาดนี้ เบา ไม่ไม่อย่าอย่าเพิ่งตักนะให้มัน
มันอ่อน
ตีความเบรกเออน่ะ มันสู้อยู่อ่ะ
พี่จับเชือกไว้ด้วย อย่าให้คาเชือกนะ
มันมันมีแหงอยู่ โอเค
หมด
หมดอ๋อ ตามมา สองสามตัว มันมีเต็มเลยลองฟังมาตีนั่นนี่
หลายตัว
มันจะหลุดกลัวมันหลุดอ่ะ แลดูเล็กหลุด